ก็สวัสดีครับผมวันนี้พบกับเบียร์นะครับวันนี้เบียร์มีรถมาแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าพูดถึงรถสไตล์แฮชแบ็กในค่ายของนิสสันแบบน่ารักน่ารักน่าใช้งานนะครับนอกจากนิสสันมาแล้วนะครับ ก็มีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจนั่นก็คือเจ้า NISSAN JUKE นะครับต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นตัวพิเศษนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยครับว่ารถ NISSAN JUKE คันนี้จะมีพิเศษแบบไหนออปชั่นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้ารถแล้วนะครับนั่นก็คือนะครับเจ้าชายกบนั่นเองนะครับ NISSAN JUKE นะครับต้องบอกก่อนครับว่าคันนี้นะครับโมเดลเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับเป็นรายผลิตล็อตสุดท้ายแล้วนะครับผมซึ่งค่อนข้างหายากแล้วนะครับสำหรับตัวโมเดลนี้และคันนี้ที่พิเศษนะครับก็จะได้เป็นสีขาวมุกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Color Studio นะครับเป็นชุดแต่งสีส้มนะครับส่วนมากโดยรวมเราจะเห็นพวกตัวเป็นชุดแต่งสีแดงสีเหลืองอะไรประมาณนี้แต่คันนี้ได้เป็นสีส้มมานะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้านะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวหยักๆแล้วก็เป็นในส่วนของตัวแบบว่าคล้ายๆกับตัวใยแมงมุมนะครับอ่า ที่สำคัญคันนี้นะครับลูกค้าเก่าเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับมาให้แล้วนะครับเป็นล้อแม็ก W Work นะครับขอบสิบเจ็ดนะครับรัดด้วยยาง Maxxis นะครับปี สองพันยี่สิบ เลยพูดง่ายๆว่าใช้ได้อีกยาวๆนะครับผม ลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปเปลี่ยนเพิ่มเลยนะครับ บวกกับน็อตล้อ Project Mu ที่ใส่มาให้นะครับก็คือ พูดง่ายๆว่าคันนี้ลงตัวสวยงามนะครับสีขาวแล้วได้แม็กตัวขอบแดงห้าก้านหน้าเงินนะครับก็ถือว่าโอเคนะ อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวกุญแจของเจ้าจุ๊กนะครับก็จะเป็นในส่วนของกุญแจรูปไข่นะครับที่ เป็น กุญแจแบบว่า push start นะครับสามารถเปิดปิดได้ที่ตัวรถเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันครับด้านท้ายก็เปลี่ยนเป็นไฟตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้สองจุดนะครับไฟทับทิมด้านล่างสองฝั่งนะครับส่วนตัวเรื่องทะเบียนนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวทางเราโอนเป็นในจังหวัดกรุงเทพให้แน่นอนนะครับ โดยรวมภายนอกถือว่าโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเราไปดูในส่วนของตัวเรื่องภายในอีกทีครับ ก็เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวด้านภายในกันต่อเลยนะครับ ก็ภายในก็จะเป็นในส่วนของตะข่ายที่เป็นออกสีแดงๆนะครับแล้วก็ฝาครอบตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นตัวสีส้ม นะครับอ่า ส่วนตัวเรื่องพวงมาลัยนะครับถ้าเกิดมองดีมันก็จะคล้ายๆกับพวก ที ที อาร์ อะไรอย่างนี้นะครับคล้ายๆตัวมินิอะไรพวกนี้นะครับผม ระบบความปลอดภัยที่ให้มานะครับก็จะมีตัว Airbag ฝั่งผู้ขับขี่นะครับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสาร นะครับซึ่งคันนี้พูดง่ายๆว่า มีมาให้น่าจะประมาณหกลูกนะครับตรงด้าน เสา บีก็มีให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็มีในส่วนของอ่าตัวตรงเบาะก็มีให้พร้อมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมอ่า คอนโซลกลางนะครับก็ตัดด้วยครอบสีส้มชุดแต่งของเขาเลยนะครับ เกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ตนะครับหน้าจอเป็น touch screen แอร์ออโต้อ่าเดี๋ยวมาดูหน้าจอกัน นะครับก็ตัวหน้าจอก็จะเป็นในส่วนของตัว touch screen แอร์ออโต้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับก็คือจะได้เป็นตัวปรับแบบเครื่องเล่นนะครับ บลูทูธ รับสายวางสาย นะครับราคานี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับถือว่าใช้งานน้อยนะครับกับสภาพที่แบบว่าโอเคนะครับภายใน เรื่องตัวเบาะหลังนะครับก็ ยังใหม่ๆอยู่แต่อาจจะมืดนิดนึงนะครับด้านหลังเนี่ยค่อนข้างใช้งานน้อยนะครับผมแล้วคันนี้ฟงฟิล์มอะไรติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ส่วนตัวหน้าจอนะครับผมก็เล่นได้เกือบแทบทุกอย่างเลยนะครับในส่วนของตัวเครื่องเล่น อันนี้ครับ เครื่องเล่นเดี๋ยวฟังเสียงกันนิดนึง นะครับ อ่า นะครับผมตรงนี้เครื่องเล่นก็เล่นได้หมดเลยนะครับ ก็จะมีวิดีโอวิทยุอะไรพวกนี้ตั้งค่าอะไรได้หมดเลยนะครับในของตัวเครื่องเล่นตัวนี้อ่าเดี๋ยวไปดูในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์กันบ้างครับผม ก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับก็จะ เครื่องยนต์เนี่ยนะครับก็เป็นขนาด หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับเครื่องยนต์ของนิสสันต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆรุ่นเนี่ยคือเขาทำบล็อกลักษณะคล้ายๆกันหมดเลยซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับว่าอะไรจะหายากหรือว่าอย่างไรนะครับตามท้องตลาดมีขายทั่วไปนะครับศูนย์บริการก็มีรองรับนะครับ ในอนาคตนะครับก็สามารถเทียบกับตัวรุ่นอื่นได้เลยในค่ายของนิสสันนะครับ ก็คือเครื่องของเขาเนี่ยก็จะ คล้ายๆกับตัวพวกนิสสันซิลฟี่นิสสันพัลซ่าตัวนี้นะครับผม ในส่วนของตัวเรื่องตัวถังนะครับก็จะเป็นเดิมๆนะครับแผ่นเพจเม็ดอาร์คหัวน็อตสียังแต้มอยู่เลยเดิมๆโรงงานนะครับตามซอกตามอะไรคันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆมาเลยนะครับซึ่งตรงนี้เราออกใบการรับประกันในส่วนของตัวเรื่องตัวถังให้นะครับรถสามารถเช็คประวัติได้ทุกคันนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย นะครับซอกด้านซ้ายกันบ้าง เดิมๆครับผมนะ คือทางของเบียร์เนี่ยครับเป็นโชว์รูมนิสสันจำหน่ายเองซึ่งสามารถไว้วางใจได้นะครับ ห้องเครื่องก็แบบว่าเดิมๆนะครับแล้วก็เครื่องแห้งๆเลยอย่างนี้เดี๋ยวทำความสะอาดเพิ่มเติมให้นะครับ ก็อย่างนี้ครับผมยังไงวันนี้เดี๋ยวเบียร์ขอฝากเจ้า NISSAN JUKE นะครับซึ่งคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก วี นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับ Color Studio สีขาวชุดแต่งสีส้มนะครับ คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะครับเป็นโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับพูดง่ายๆว่ายังใหม่ๆแล้วครับเรามีการรับประกันให้หนึ่งปีหรือว่า หกพัน กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาหาเบียร์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หก นะครับ เบียร์ยินดีให้คำปรึกษาอยู่นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งในช่องของเบียร์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดเรื่องดีๆกัน ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ